โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเอ่อในคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น อ่า สัมผัสประสบการณ์แกรนด์แชมเปี้ยนลีกแล้วกันนะครับ ก็ในโหมด stage ปกตินะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงเล่นตั้งแต่ stage เอ๊ะ ไม่ใช่เรียก stage ดิ เป็นหนึ่งขีด อ่า เป็นราวหนึ่งขีดหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยเนาะ คุกกี้ผมขอใช้ตามนี้ละกันนะครับ เพราะว่าผมจากที่ผมเข้าไปดูเมนูของคุกกี้เนี่ย มันจะมีคำว่าแนะนำแสดงว่าใน stage เนี้ย แนะนำให้ใช้คุกกี้ตัวนี้นะครับ จากที่ผมดูนะ เพราะว่ามีคำว่าแนะนำอยู่นะครับ รวมถึงน่าจะสมบัติด้วยนะ เนี่ยครับ สมบัติก็มีคำว่าแนะนำนะครับ โอเค อ่ะ เริ่มเล่นเลยครับ ราวหนึ่งขีดหนึ่งอ่า เดี๋ยวผมขออ่านภารกิจก่อนนะ มีเยลลี่ เก็บเยลลี่อัญมณีดอกบัวกับเยลลี่ทั้งหมดนะฮะเหลือแต่ภารกิจเก็บอันเนี้ยฮะ อัญมณีดอกบัวนะฮะ <coughs> โอเคผ่านแล้วครับ ทั้งหมด อ่า สามดาวนะฮะ ที่อันนี้กดออกได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมขอออกเลยนะฮะ อ๋อโอเค โหมดนี้ออกได้เลยจะไม่เหมือนโหมดเนื้อเรื่องนะครับ โหมดเนื้อเรื่องต้องเข้าเส้นชัยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วสามดาวแรกนะฮะ ต่อไปเป็น stage หนึ่งขีดสองนะครับ หนึ่งขีดสองรอบนี้นะครับ ให้ อ๋อมีให้ใช้สมบัติเครื่องยนต์ด้วยนะครับ มีดาวหนึ่งก็คือให้ใช้สมบัติเครื่องยนต์ โอเค ติดตั้งเลย เดี๋ยวขอดูสมบัติแนะนำ มีไหมสมบัติแนะนำ <coughs> อ๋อ ก็มีอยู่สามชิ้นเนี้ยครับ ตัวสมบัติแนะนำอ่ะ แล้วก็จะมีชิ้นหนึ่งคือเป็นสมบัติโบนัส ผมว่ากระจกวิเศษวายร้ายนี่ อ่า ไม่ใช้แล้วกัน ผมขอเปลี่ยนเป็นในนี้ แล้วก็ผัดสองนะผมขอเปลี่ยนนะครับ เป็น ผัดสองที่แนะนำมานี่เป็น สามตัวนี้ครับ ผมขอใช้ดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน อ่ะ ลุยครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมกลับมา stage เดิมมะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ stage ใหม่นี่แหละครับ ผมนึกว่ากลับมา stage เดิม แต่เหมือนผมรู้สึกว่าเหมือนด่านยังเป็นด่านเดิมนะ แต่ภารกิจอะเป็นภารกิจใหม่ <coughs> โอเค อันนี้ออกได้เลยปะ เพราะว่าตัวติดตั้งคู่ผสมนี่น่าจะผ่านเลยนะ ถึงจะไม่ขึ้นตัวเครื่องหมายถูก อ๋อโอเคออกได้เลยนะครับ ก็ได้มาอีกสามดาว โหดาวนี้ให้รวบรวมเยอะนะ มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบดวงอะครับ รู้สึกว่าถ้าเก็บครบนี่จะได้ฉายานะ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบดวงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่าฉายาอะไร อ่ะ ต่อไป อ่าราวหนึ่งขีดสามนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวผมขอดูโหมดยากดิ อ่า stage grand นะครับ เออ stage grand ก็เล่นได้นะ แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอเล่นตัว stage ปกติก่อนละกัน อ่า รอบนี้ให้ใช้สมบัติตัวนี้ครับ <coughs> ชื่อว่าสมบัติ อ่า ถั่วซูเปอร์ไจแอนท์นะครับ อ่ะ ลุยกันเลย อ๋อ ด่านคือยังเป็นด่านเดิมนะ แต่ภารกิจเหมือนจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ ตัวภารกิจ แต่ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเยลลี่อัญมณีดอกบัวเหมือนจะเก็บเยอะขึ้นนะเนี่ย เออ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ แสดงว่ายิ่งไปด่านลึกๆนี่ยิ่งให้เก็บหลายๆชิ้นแน่เลย <coughs> อือหือ เมื่อกี้พลาดไปชิ้นหนึ่ง นั่นไง ชนไปทีหนึ่ง ก็ต้องมาลุ้น part สองที่เหลือแล้วว่าจะเก็บชิ้นที่เหลือก่อนเลือดหมดหรือเปล่า อือหือ ผมว่าไม่น่าทันแน่เลย ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวคอยไปเก็บที่เหลือก็ได้ครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าเล่นไปก่อนอะแล้วเหมือนตอนผมเล่นเนื้อเรื่องอะครับ ถ้าพลาดดาวไหนไปเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง อ้าวผ่านเฉย <laughs> นึกว่าจะไม่ นึกว่าจะไม่ได้แล้วฮะ อ่ะ ผ่านไปอีก stage โหแจกของรางวัลเยอะนะ แต่เราต้องค่อยๆเคลียร์ดาวไปอะครับ เคลียร์แต่ละ stage อ๋อ หมดแค่นี้ครับ ก็คือ stage ที่เหลือเนี่ยต้องรอ ต้องรอเปิดใน อ่า ใน patch หน้าครับ ซึ่งจะเปิดในอีกห้าวันนะ เวลาที่ผมถ่ายคลิปนี้นะ ก็คือเปิดในอีกห้าวันนะครับ แสดงว่า stage Grand ก็น่าจะเหมือนกันแน่เลย ก็คือ อ๋อ stage Grand จะเปิดแค่สอง stage อ่ะ เดี๋ยวผมเล่น stage Grand ไปเลย อ่า ไปด้วยก็แล้วกันเนาะ <coughs> stage Grand รอบนี้ให้ใช้สมบัติตามนี้ครับ สองชิ้น ก็คือมีกล่องบดยานะครับ ชิ้นหนึ่งเป็นกล่องบดยา แล้วก็ อ่า บัวรดน้ำนะฮะ เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งเอาเป็น เอาสมบัติใหม่แล้วกัน <coughs> แล้วก็ผัดสองผมขอเปลี่ยนเป็นดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นอีกโหมดหนึ่ง เล่นให้หมดไปเลยแล้วกันเนาะ โอ้โห สองร้อยสามสิบชิ้น โห เยอะมาก อันไง ชน เอาใหม่ครับ เราต้องพยายามอย่าชนอ่ะ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะเก็บไม่ทันก่อนเลือดหมดอะ หรือไม่ผมอาจจะต้องเปลี่ยนเพชรเป็นแบบฟื้นคืนชีพอะ เหมือนน่าจะต้องเน้นแบบ <coughs> เน้นวิ่งอึดอะฮะ เพราะว่าด่านก็เลือดลดไวด้วยฮะ เนี่ยผมว่าต่อให้ยังไงผมว่าผัดสองไม่น่าเก็บทันอ่ะสองร้อยสามสิบชิ้นเนี่ย น่าจะต้องเอาพวก เพชรฟื้นคืนชีพมา เพื่อที่จะสามารถวิ่งต่อได้อ่ะ เดี๋ยวผมลองวิ่งไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวด่านหน้าผมจะใช้ตัว เพชรฟื้นคืนชีพอะฮะ ผมว่าด่านน่าจะยังเป็นด่านเดิมนะ ตัว stage ต่อไป แน่ไหมจบซะก่อนเลยฮะ ไม่ถึงสามร้อยชิ้นเลย ก็ได้ไปสองดาวนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปสุดท้ายนะครับ เป็นหนึ่งขีดสองเนาะ ใน stage Grand นะฮะ เปลี่ยนเป็นตัวอะไรดี เปลี่ยนเป็นตัวสายพุ่งไหม น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นสายพุ่งแน่เลย แล้วก็เพชร ชูกาไลท์แล้วกัน เพราะว่าชูกาไลท์มันจะมีฟื้นนะฮะ ผัดสองก็ อ่ะ ขอใช้ดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมแล้วกัน แล้วก็สมบัติเดี๋ยวผมจะใช้เน้น speed แล้วกัน เอาเครื่องยนต์ อีกชิ้นหนึ่งเป็น อ่า สเก็ตนะครับ แล้วก็อีกชิ้น เป็นกระดิ่งรูดอฟแล้วกัน อ่ะ ตามนี้แล้วกันครับ อืม มันเปลี่ยน skin ได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมจำได้ว่าตัวแสงจันทร์มันมี skin อ๋อ นี่ฮะ เปลี่ยนตรงนี้ แบตจะหมดละ <laughs> เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ด่านก็ยังเป็นด่านเดิม แต่รอบนี้เก็บสองร้อยเจ็ดสิบชิ้นนะฮะ แสงจันทร์นี่เกรดเกรดเต็มเร็วมากฮะ ผมว่ามีสิทธิ์อาจจะถึงนะ สองร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวลุ้นดูฮะ เพราะว่าลองใช้เซตนี้ ก็คือแบบเป็น speed บวกด้วยแล้วก็ อ่าบวกฟื้นด้วยเนี่ยฮะ ก็ยังไปต่อได้ โอเค บินรอบต่อไปทันนะ อ้าว ผ่านเฉย โอเค เออ ต้องลองใช้เซตนี้ครับ มันจะได้แบบ เอ้า วิ่งด้วยคู่ผสมนี้ เอ้า ผมไม่ได้ใช้เซตอะไรหรอ แป๊บนึงนะ อ๋อ ผมลืมใช้เซตตัว ไอ้นี่ครับ ตัวเกมเขาให้ใช้ตัวคุกกี้รสสมุนไพรใช่ปะ อ๋อ นักปรุงยาขออภัย อ๋อ ด่านนี้ให้ใช้นักปรุงยากับ อ่า คุกกี้รสโสม อ้าว แล้วผมไม่ได้ดู อ่า ไม่เป็นไร เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวดาวที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเก็บ ที่เหลือก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับตัว stage ที่พลาดไปนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ส่วนตัว stage ปกติก็เคลียร์ครบเนาะทั้งสามดาวแต่ stage Grand เนี่ย อันนี้มันจะยากหน่อยเพราะว่าตัวให้เก็บเยลลี่อันนั้นนะฮะ มันจะให้เก็บเยอะนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ส่วนในคลิปหน้านะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมคาดว่าเดี๋ยวผมน่าจะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปที่โหมดเนื้อเรื่องก่อน ก็คือเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องตัว อันนี้นะครับ เป็น ผมรู้แล้วไอ้ตรงคำว่า new เนี่ยคืออะไร ผมมาดูตรงนี้ครับ นี่มาดูตรงประกาศแล้วก็ตรงอัปเดตตรงนี้ครับ นี่ชื่อเนื้อเรื่องว่าห้องใต้หลังคานะครับ แสดงว่าไอ้ตรงคำว่า new ที่บังเนี่ย ก็คือคำว่า คำว่าห้องนะครับ แสดงว่าชื่ออีเวนต์คือชื่อชื่อเนื้อเรื่องคือห้องใต้หลังคาลึกลับของแม่มดนะครับ เดี๋ยว เราจะมาเริ่มเล่นใน stage ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ไล่เรียงไป อ่าทีละ stage ทีละ stage เนาะนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันได้ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ